มาจากทีม production house ที่อยู่กันเองครับ
บางซื่อค่ะจากคอนโดเดอะทรี
มาจากลาดพร้าว 23
จากทีมงานก้าวไกลของฝั่งดอนเมืองค่ะ
มาจากที่เดิมครับ MRT ลาดพร้าวครับ วันนี้ไม่ได้นั่งเลยครับ ตอนนี้วิ่งหนียามไปทั่วเลยครับ
มาจากรัชดา 17 ค่ะ ตั้งโต๊ะตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ บอกว่าแบบออนไลน์โดนปัดตกไป เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ว่ะ ตรงเนี้ยมันก็เปิด 24 ชั่วโมงเนาะ เราก็อยากให้ใครก็แล้วแต่ที่แบบยังตื่นอยู่ตอนนั้นอ่ะ ก็ไปช่วยกันลงอะไรอย่างนี้
รามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยและพรรคสัทธาธรรมมหาวิทยาลัยรามคำแหงตั้งเต็นท์กัน2 วันครับ ขนาดตอนตากฝนยังมีคนเอามาให้
อ๋อสุมาลีที่ซอยคิงคองอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะมีคนมาลงชื่อเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะบ้านเราก็อยู่ในซอยลึกเลย พอลงที่เขาค้นหาใน conforall ก็แวะมากันหลายคนเลย
เป็นพนักงานออฟฟิศก็เลย ถามพี่ๆในออฟฟิศล่ารายชื่อ แล้วก็น้องจากออฟฟิศอีกออฟฟิศหนึ่งก็มาช่วยรวมกัน
โอ้โห
อีเกียเมกะบางนาค่ะ คือเราไปนั่งทำงานที่คาเฟ่ที่อีเกีย แล้วก็มีกระดาษให้คนมาลงชื่อค่ะ
ก็ระหว่างที่ยืนอยู่ก็จะมีคนมาลงทะเบียนแล้วก็มีคนมาช่วยเราด้วย2 วันแล้วที่หยุดแบบนี้ตั้งแต่เลิกงานจนถึงประมาณนี้
มีพี่ๆที่เป็นทหารมาบ้างครับเขาก็แบบว่าแอบมากันส่วนข้าราชการนะเขาจะ ฝากจดหมายมาแทน
แล้ววันนี้ก็ตัดสินใจโอเคกล้ารวบรวมความกล้าแล้วก็ตั้งโต๊ะไปเลยหน้ามหาลัยแล้วก็ประกาศไปเลยว่าเราต้องการไม่ให้เสียงของนักศึกษาไทยแม้แต่คนเดียวตกน้ำถ้าเขาต้องการที่จะลงชื่อสิทธิ์ของเขาต้องไม่ตกหล่นค่ะ